สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้อยู่ตลาดสดอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ลูกชิ้นนึ่งเพิ่นเป็นตาแซ่บแห้งครับพี่น้องครับร้านอยู่ท้ายๆตลาดนะครับ มีข้าวขาหมูพร้อมนะครับ ขาหมูขาย ไม่ละจักบาทไหมค่ะลูกชิ้นเนื้อนี่เอ็นเนื้อ เอ็น อ๋อคันเอ็นสิบบาทครับเลน้อยนี่ห้าบาทบ่ครับ มีผักให้กินพร้อมเนาะครับเนาะเอาเดี๋ยวผมสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งได้ครับอันนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับเอ็นเนื้อนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิลองซิมลูกชิ้นเอ็นนะครับเอ็นเนื้อ เป็นตาแสบแห้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ลูกชิ้นนึ่งแม่ค้าขายทุกวันเลยบ่แม่ค้าขายอยู่ตรงนี้นี่บ่ตรงที่มีขาหมูอยู่ด้วยนี่บ่ตรงนี้ทุกวันเลย ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
อ่าตั้งแต่บ่ายโมงถึงสองทุ่ม
ตั้งแต่บ่ายโมงถึงสองทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะเอาล่ะพี่น้องครับ มาชิมลูกชิ้นเนื้อเจ้าอร่อยทีนี้ เอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขามาลองชิมกันน้ำจิ้มมีจักแบบครับแม่ค้า
เอ่อวันนี้มีเผ็ดค่ะ ปกติจะมีหวานด้วย
ตัวไอตัวไหนครับเผ็ด นี่บอก
เผ็ดทั้งสองค่ะ
อ๋อทั้งสองบ่ อ่าเพิ่นบอกว่าเผ็ดทั้งสองครับพี่น้องครับ ลูกชิ้นเนื้อ ตลาดสดอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อืม โอ้ แซ่บครับพี่น้องครับ หลังจากกินลูกชิ้นไปแล้ว ตามด้วยสะระแหน่ อืม อืม อืมความ อืมตามด้วยผัก อืม นี่แหละครับพี่น้องครับร้านเพิ่นอยู่หม่องนี้เด้อครับ แม่ค้าเพิ่นขายที่มีขาหมูอยู่หน้าร้านเพิ่นนะครับ ขายทุกวัน ตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสองทุ่มนะครับ ท่านใดอยากจะมาชิมก็มาที่ตลาดสดอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับลูกชิ้นน้ำจิ้มแซ่บๆผัก แบบไม่อั้นนะครับ พี่น้องครับไปละลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ